ตอนนี้เราก็มาถึงอีต่องกันแล้วนะครับ เราพักที่ห้อง บี ศูนย์ ห้า นะครับ จุดชมวิวเนินเสาธงอยู่ติดกับเขตชายแดนนะครับ ระหว่างประเทศไทยกับประเทศพม่านะครับ ผมเดินมาทำไมวะเนี่ย อุณหภูมิตอนนี้ประมาณ ยี่สิบ องศานะ เดินมาถึงเหมืองแร่แล้วนะครับ โอ้ตรงนี้น้ำใสมากครับ ตอนนี้เราก็มาถึงอีต่องกันแล้วนะครับ อากาศเย็นดีนะครับ ถึงแดดมันจะแรงแต่ว่ามันมันไม่ร้อนนะครับ เพราะว่าลมเย็นมันมาตลอดเวลา ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสองนะครับ ถ้ามาถึงช้ากว่านี้จะไม่มีที่จอด <laughs> ใกล้ๆแล้วครับ ต้องไปจอดไกลเลย ถือว่ายังโชคดีนะครับ ได้จอดตรงนี้ เดี๋ยวเราเดินไป Check-in กันครับ ถึงที่พักของเราแล้วนะครับ ด้านล่างจะเป็นคาเฟ่ ส่วนด้านบนจะเป็นห้องพักนะครับ แล้วก็ดาดฟ้าขึ้นไปชมวิวได้ เดี๋ยวตอนเย็นจะมานั่งกินหมูกระทะกันที่ดาดฟ้านะครับ สวัสดีครับ
เปิดนั่งก่อนได้เลย
มา Check-in
คุณอะไร
พาคินครับ
ใส่เท้าเข้ามาเอากุญแจเลย
แปดโมงครับ
อาหารเช้าจะเป็นเจ็ดโมงถึงเก้าโมงด้านล่างนะครับ แล้วก็เอ่อ check out จะเป็นตอนสิบเอ็ดโมง
ครับ
จะแนะนำให้ลูกค้าอาบน้ำก่อนสามทุ่มตอนเช้าก่อนเก้าโมงเช้านะครับเพื่อไฟด้านล่างจะเบา ครัวด้านล่างปิดสามทุ่มครับ
ครับ
แล้วอันนี้ลูกค้าสนใจชาบูหมูกระทะดาดฟ้าไหมครับ
อ่ามีจองหมูกระทะไว้
จองไว้แล้ว
ใช่ ที่โต๊ะ อ้าวไม่ทันมาจากไหน
ค่ะโอเคครับ
ได้ค่ะ บอกเวลา
อ่าจะเริ่มทานประมาณ
แต่ว่าเสร็จ
หกโมงเป็นต้นไปนะครับ อ่าแนะนำให้ขึ้นมาทานก่อนหนึ่งชั่วโมงนะครับลูกค้าจองไว้ที่ไหน ได้ครับได้ครับผม จาก
อันนี้ลูกค้ายังชำระมาจำไว้ยังยัง
ชำระ
ชำระ
เออใช่
อันนี้ขึ้นด้านข้างได้เลยนะครับห้องลูกค้าชั้นสามครับ
เคยมาเที่ยวยังลูก
เคยมาปีที่แล้ว
อ๋อ
<laughs> ใช่
แล้วดาดฟ้าเวลาทานเสร็จนะ นั่งชิลได้ตลอดเลยนะคะ
ครับ เอ่อเนินช้างศึกกับ เนินเสาธงอันนี้ควรไปที่ไหนก่อนครับตอนเย็น
ตอนเย็นป้าว่าต้องไปเสาธงก่อนเพราะว่าห้าโมงเย็นเสาธงปิด
อ๋อ
เปิดแปดโมงเช้าใช่ป่ะคะแล้วห้าโมงเย็นเขาปิด
ตอนเช้าวิว อันไหนดีกว่า
ตอนเย็น ไปตอนเย็นก็ได้ประมาณถ้าเกิดไป สี่สี่โมงกว่าๆแต่ถ้าเกิดอ่ารถตรงสามแยกใช่ป่ะคะเขาจะเขาจะบอกนักท่องเที่ยวว่าประมาณสี่โมงครึ่งกว่าๆเขาก็จะเรียกละ
<laughs> หมายถึงว่าไปเนินหรือว่าไปเนินช้าง
ไปสองที่
อ๋อ
เนินเขาจะเรียกเสาธงกับช่องแคบกับเนินช้างศึก
ครับ
บวกกันเป็นคนละเจ็ดสิบบาทถ้าเราไม่เอารถเราไปนะคะถ้าเนินช้างศึกอย่างเดียวห้าสิบบาท
อืม
เท่ากับไปตรงนี้ยี่สิบบาทประมาณนี้
เสาธงเดินไปได้ป่ะครับไกลไหม
อ่าเดี๋ยวนะเออออมออมว่าไกลแบบเสาธงเนี่ย
ไกล
ไกลนะแต่
ไกล
ไกลค่ะมันเลยวัดขึ้นไปอีกอะค่ะ
เหนื่อยนะ
อ๋อ แต่วัดก็อยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะแล้วก็เดินมันจะมีเดินสมมติไปถึงมันจะเป็นตรงเสาธงก่อนแล้วมันก็จะแบบเดินเข้าไปอีกที่จะเป็นช่องเขาอะค่ะ
เลย อืม
ก็จะไกลนิดนึงแต่ว่าสมมติถ้าแบบเดินเรื่อยๆหรือว่าชอบเดินอยู่แล้วก็โอเคอยู่
ครับ
ออกกำลังกาย
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวจะขึ้นไปห้องพักกันครับ พักวิวดีมากทุกคน เราพักที่ห้อง บี ศูนย์ ห้า นะครับ ห้องเราก็จะวิวบ่อน้ำตรงกลาง สวยมาก ห้องน้ำดีมากครับ ก็เดี๋ยวขอไปเก็บของแล้วก็พักผ่อนก่อนนะครับ สักเย็นๆแล้วเดี๋ยวออกไป เดินเล่นกันในหมู่บ้านนะครับ ขอไปพักก่อนครับ แล้วเจอกันอีกทีตอนเย็นครับ สวัสดีครับทุกคน ตะกี้ผมก็ลงไปซื้อโกโก้มิ้นท์ด้านล่างมานะครับ คุณป้าแนะนำที่เที่ยวมาเยอะมากเลยครับ ตอนเย็นเดี๋ยวเราจะไปเนินเสาธงกันก่อนนะครับ ตอนแรกผมแผนว่าจะไปเนินเสาธงพรุ่งนี้เช้า แต่ว่า คุณป้าบอกว่าเนินเสาธงอ่ะเขาเปิดเป็นเวลา เปิดแปดโมงแล้วก็ปิดประมาณห้าโมงเย็น ครับ ก็เลย ตัดสินใจว่าเดี๋ยววันนี้จะไปเนินเสาธงก่อน แล้วก็พรุ่งนี้เช้า ค่อยขึ้นไปชมวิวที่เนินช้างศึก ตอนพระอาทิตย์ขึ้นครับ รอตอนเย็นแดดหุบกว่านี้หน่อย ตอนนี้แดดแรงมากเลยครับ ขอพักที่ห้อง กินน้ำเย็นๆ แล้วเดี๋ยวตอนเย็นรอแดดหุบแล้วค่อยเดินไปที่เนินเสาธงครับ ระยะทางก็ประมาณโลกว่า ก็คิดว่าน่าจะเดินไหว <laughs> ครับ ไหนๆก็มาแล้ว โอเค งั้นเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็สี่โมงแล้วครับ เราต้องเดินไปจุดชมวิวเนินเสาธงแล้ว แต่ว่าผมขี้เกียจมากเลยตอนนี้ ไม่ได้ครับทุกคน คือเรามาเที่ยวทั้งทีอะ เราก็ต้อง เอาให้คุ้ม ถูกไหมอะ <laughs> ขอเตรียมของอีกแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็เดิน ไปจุดชมวิวกันครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปจุดชมวิวเนินเสาธงนะครับ ซึ่ง จุดชมวิวเนินเสาธงอยู่ ติดกับเขตชายแดนนะครับ ระหว่างประเทศไทยกับประเทศพม่านะครับ ไปดูกันว่าจะมีวิวสวยแค่ไหน อ้อ เกือบลืมไปครับ ที่พักของเราชื่อ Bloom Cafe and Room นะครับ โอ้ ตรงนี้จะเป็นบ่อปลาคราฟนะครับ ปลาคราฟเยอะมาก เดี๋ยวค่อยกลับมาดูต่อดีกว่า เดี๋ยวจะไปไม่ทันนะ ด้านซ้ายตรงนี้จะเป็นวัดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่จุดจอดรถอีกจุดหนึ่งนะครับ เป็นลานจอดฮอ ถ้าเกิดผมมาช้าอีกนิดแล้วข้างล่างไม่มีที่จอด ผมจะต้องขึ้นมาจอดตรงนี้ ซึ่ง บอกเลยว่า เดินไม่สนุก แน่ๆ ทำไมไม่มีใครเดินมาเลย ผมว่าผมต้องกลับไปออกกำลังกายแบบจริงจังแล้ว <laughs> ตรงนี้ก็เป็นทางเข้าวัดเหมือนกันครับ อ๋อ ทางเข้าหลักน่าจะเป็นทางนี้ ทางด้านล่างตะกี้เป็นทางที่สำหรับให้คนเดินนะครับ แต่ว่าหน้าวัดจริงๆอยู่ตรงนี้ จะว่าไปมันก็ไกลเหมือนกันนะ <laughs> ตอนแรกผมก็คิดว่า กิโลเดียว น่าจะเดินชิวๆได้อยู่นะ แต่ว่ามันเป็นหนึ่งกิโลที่เป็นทางขึ้นเนิน
ระยะทางก็ประมาณโลกว่า ก็คิดว่าน่าจะเดินไหว
ผมว่าคืนนี้ผมนอนหลับสบายแน่เลย ทุกคนในที่สุดผมก็ มาถึงแล้ว ตรงนี้น่าจะเป็นรั้วเขตชายแดนนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปดูด้านบนนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าด้านบนจะมีวิวให้ดูไหม ตะกี้ผมถ่ายไปติดทางฝั่งเมียนมาฝั่งโน้นนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ทหารของฝั่งเมียนมาเขา ตะโกนมาว่าห้ามถ่ายรูป ผมไม่รู้ว่า ทำไมเขาไม่ให้ถ่าย ถึงแล้วครับทุกคน เนินเสาธง ถ้าถามว่า ทำไมที่นี่ชื่อเนินเสาธง ก็คงไม่ต้องบอกนะครับ เป็นเสาธงของประเทศไทยแล้วก็ทางประเทศพม่านะครับ เดี๋ยวเราเดินไปจุด checkpoint เขตด่านชายแดนของไทยกับเมียนมากันต่อนะครับ เหมือนจะมีรถมาด้านหลัง ผมเดินมาทำไมวะเนี่ย <laughs> อ่ะถ้าผมไม่เดินมา ก็จะไม่มีคอนเทนต์ไง ใช่ไหม คือแบบนั่งรถมาใครก็มาได้ไง โอ้ ตอนนี้เราอยู่ฝั่งพม่าแล้วนะครับ วิวสวยมากทุกคน หายเหนื่อยแล้วครับ ผมพูดเล่น ผมไม่หายเหนื่อยหรอก สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมถึงห้องได้สักพักแล้วครับ ก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จ เดี๋ยวจะขึ้นไปกินหมูกระทะนะครับ วิวดีมากครับ อากาศก็ดี ใครอยากมากินก็สามารถแคปรูปนี้ไปแจ้งป้าเขาได้เลยว่าขอโต๊ะนี้นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณหกโมง หกโมงกว่านะครับ อากาศค่อนข้างที่จะเย็น ขอเริ่มด้วยมันก่อนเนาะ ครับ ตอนนี้ผมก็กินหมูกระทะอิ่มแล้วนะครับ กำลังจะเดินไปในตลาดนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ที่แรกที่เราจะมาคือสะพานไม้นะครับ คนมาถ่ายรูปเยอะเลย
ได้แล้วเสร็จแล้ว ขอถ่ายรูป
มีขายเสื้อผ้า
อันนี้สีกลมใช่ไหม
มีเครปด้วยครับ วันนี้คนค่อนข้างที่จะน้อยเลยนะครับ แปลกจังวันศุกร์ ปกติแล้วคนจะเยอะมาก ตอนนี้ผมก็กลับจากตลาดมาถึงห้องพักแล้วนะครับ พรุ่งนี้เช้าเราจะขึ้นไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่เนินช้างศึกกัน วันนี้ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะครับ แล้วเจอกันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปขึ้นรถเพื่อขึ้นไปเนินช้างศึกนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงครึ่งครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าการเดินทางขึ้นไปข้างบนเป็นยังไงบ้าง รับชมกันครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงเนินช้างศึกแล้วนะครับ อุณหภูมิตอนนี้ประมาณ ยี่สิบ องศานะครับ ทางที่ขึ้นมาค่อนข้างที่จะชันแล้วก็หลุมเยอะมากนะครับ ถ้าใครมาแนะนำให้มากับรถของทางหมู่บ้านนะครับ ไม่แนะนำให้ขับรถมาเองครับ ตอนนี้ผมก็ลงจากเนินช้างศึกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาป้ายไม้มาเขียนกัน
เป็นความ ว่าขายหรือเปล่า ไม่งั้นไม่จบว่าถอดไปถอดมาถอดไปถอดมาเนี่ยเออ ออกมาแล้วก็ใส่แล้วก็เดี๋ยวค่อย
ป้ายขายไงอะครับ
เปิดที่มันยังไม่เปิดหรอกตรงนั้นเปิด แต่ร้านมันเปิดแล้วเลยจ้ะ บอกบัวบอกจ้าจ้าที่เปิดผมไม่เปิด
ตอนนี้เราก็ได้ป้ายไม้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเขียนกัน ตอนนี้ก็เดินมาถึงเหมืองแร่แล้วนะครับ บ้านหลังนี้สวยมาก ก็จะเป็นพวกเครื่องจักรเก่านะครับ ที่ใช้กันตอนสมัยทำเหมือง โอ้ตรงนี้น้ำใสมากครับ ปลาตัวใหญ่มาก เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างในกันต่อครับ อุดมสมบูรณ์มาก น้ำใสสะอาดมากเลย เดี๋ยวผมก็จะกลับไปเก็บของแล้วนะครับ แล้วก็เตรียมที่จะลงไปด้านล่างแล้ว เราจะไปแวะกันอีกที่หนึ่งก็คืออุทยานแห่งชาติทองผาภูมินะครับ ขอกลับไปเก็บของก่อน และเดี๋ยวเจอกันครับ